ความจริงคือว่าเบอร์เกอร์เนื้อในบ้านเราหลักๆเลยที่เป็นเจ้ายักษ์ใหญ่ที่เขาแข่งกันอยู่ 2 เจ้า ก็คือแมคโดนัลด์กับเบอร์เกอร์คิงนะครับก็คือ 2 เจ้านี้เขาฟาดฟันเชือดเฉือนกันมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าในระหว่างที่ 2 เจ้านี้เขาฟาดฟันเชือดเฉือนแข่งขันกันมา มันก็มีอีกเจ้าหนึ่งที่อยู่ตรงกลางก็คือคาร์ล จูเนียร์จริงๆผมชอบนะคาร์ล จูเนียร์เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูเรื่องของเบอร์เกอร์เนื้อกันนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเบอร์เกอร์เนื้อของทั้งแมคโดนัลด์ของเบอร์เกอร์คิงแล้วก็ของคาร์ล จูเนียร์จะมีลักษณะที่เหมือนกันหรือว่าต่างกันยังไงนะครับมาเริ่มต้นดูอันแรกเลยของแมคโดนัลด์มาถ้าเกิดว่า บรรจุภัณฑ์หีบห่อเขาก็จะมาในถุงกระดาษ เดี๋ยวนี้ก็จะมาในธีมลดโลกร้อนกันซะเป็นส่วนใหญ่ ก็คือมาเป็นถุงกระดาษแบบนี้นะครับ แล้วก็บรรจุภัณฑ์มาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เรียกว่าดูเป็นกล่องๆดูแข็งแรงดีเหมือนกันนะครับ ทีนี้ของเบอร์เกอร์คิงเขาก็จะมาเป็นถุงๆแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ พอหยิบตัวเบอร์เกอร์ออกมาข้างในนะครับเขาก็จะใส่กระดาษก็จะเป็นกระดาษสีน้ำตาล อย่างที่บอกไปว่าผมเลือกเป็น Angus Beef ตัวนี้ก็จะเป็น Angus XT Steakhouse นะครับ แล้วก็ คาร์ล จูเนียร์ นี่จริงๆเขาดังในอเมริกานะครับ คาร์ล จูเนียร์ กับ Hardy นี่โลโก้มันจะเหมือนกันเลย แต่ว่า คาร์ล จูเนียร์ มันจะดังมากในฟากที่เป็นตะวันตกของอเมริกานะครับทีนี้มาดูว่าของ คาร์ล จูเนียร์ ผมก็เลือกเป็น double นะครับ เลือกเป็นเนื้อ 2 ชั้นเหมือนกัน ถุงก็ยังเป็นถุงกระดาษอยู่ แล้วก็ของ คาร์ล จูเนียร์ เนี่ยก็คือห่อมาเป็น กระดาษแบบนี้นะครับ ผมเลือกเป็น Double Western Bacon นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของราคาของทั้ง 3 ตัวที่เป็นเบอร์เกอร์เนื้อกันนะครับ เรามาเริ่มต้นดูตัวแรกก็คือตัวที่เป็นของ แมคโดนัลด์ นะครับ แมคโดนัลด์ นี่ผมเลือกเป็น Angus Beef นะครับ ก็เป็น 2 ชั้นเหมือนกันนะครับ ก็เป็น Double ซึ่งราคาตกต่อชิ้นก็คือ 189 บาท แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมจ่ายด้วย Rabbit Line Pay ทั้ง 3 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ลด 10% จาก 189 บาทก็ลดไป 19 บาท ก็คือจ่ายจริงแค่ 170 บาทนะครับ อันนี้คือตัวของ แมคโดนัลด์ ส่วนตัวที่เป็น Angus XT Steakhouse ของ Burger King นะครับ จริงๆของเขาจะเป็นเนื้อชั้นเดียวนะครับ ถ้าเป็นเนื้อชั้นเดียวเนี่ย ราคามันจะอยู่ที่ 229 แต่ว่าเป็นเนื้อชั้นเดียว ทีนี้ผมต้องการจะให้มันเป็นเนื้อ 2 ชั้น ก็เพิ่มตังเข้าไปอีก 120 บาท คือตัวเนื้อเนี่ยเขาจะเพิ่มชั้นละ 120 บาทนะครับ ทั้งหมดมันก็ 349 บาท อันนี้คือ 349 บาทนะครับ ลด 10% ก็คือลดไป 35 บาท ก็คือเหลือ 314 บาทนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนี่เป็น Double Western นะครับ ตัวนี้นี่ราคายังไม่ได้ลดก็คืออยู่ที่ 249 บาทนะครับ ผมก็สั่งเป็น Double Western ก็คือจะเป็นเนื้อ 2 ชั้น แล้วก็พอจ่ายด้วย Rabbit Line Pay 249 บาทก็ลดไป 24 บาท 90 นะครับ ชิ้นนี้ก็อยู่ที่ 224 นะครับ ถ้าเรียงลำดับราคาก็คือเริ่มจากตัวนี้นะครับ 170 บาทของ แมคโดนัลด์ แล้วก็ตรงกลางนี่ 224 บาทของ คาร์ล จูเนียร์ นะครับ แล้วก็ ตัวแพงสุดเลยก็คือของ เบอร์เกอร์คิง 314 บาทนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะที่เป็น burger ข้างในเลยดีกว่านะครับ แมคโดนัลด์ ผมก็เลือกเป็นเนื้อ 2 ชั้นเป็น Angus Beef 2 ชั้นนะครับ ข้างในเขาก็จะมีกระดาษห่อมาอีกชั้นหนึ่งทีนี้เราแกะดูเลยดีกว่านะครับ ข้างในก็จะเป็นมีขนมปังนะครับ อันนี้ก็คือขนมปังแล้วก็เป็นขนมปังโรยงา กลิ่นมันก็หอมๆนะครับ ข้างในก็จะเป็นเนื้อ 2 ชั้นมีมะเขือเทศ แล้วก็มีผักอยู่ข้างในด้วยนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีลักษณะจะคล้ายๆกับเป็นซอส แล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นไหมครับที่เยิ้มๆลงมาตรงนี้นี่ก็คือชีสนะครับ อันนี้ก็คืออันแรกเลย ตัว Double Western ของ Carl's Jr. ตัวที่ 2 นี่ไม่ได้เป็น Angus Beef นะครับพอแกะออกมาเนี่ยนะครับ พอแกะออกมาเรียบร้อยแล้วเขาก็จะห่อจับได้พอดีกินเลยนะครับ ดูก็จะเห็นว่ามีชีสเยิ้มๆเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อ2ชั้น เดี๋ยวผมแกะตัวที่เป็นกระดาษออกมาดูเลยดีกว่าแต่ตัวนี้กลิ่นหอม ตัวนี้กลิ่นหอม เหมือนเขาจะย่างด้วยบนเปลวไฟนะครับ ตัวหอมทอดเอาไว้อยู่ในนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหอมทอดเขาก็จะวางเอาไว้ อันนี้นะครับเป็นเนื้อ2ชั้น เห็นชัดมากเลย แล้วก็มีชีสอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เห็นบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะมีเบคอนอยู่ข้างในด้วยนะ เดี๋ยวแกะข้างในออกมาให้ดูก็แล้วอ้อมเจอแล้วเนี่ยครับเบคอนตรงนี้แลบลิ้นออกมาเลยนะครับ เขาบอกเบคอนตัวนี้นี่เป็นเบคอนไก่นะ ไม่ใช่เบคอนหมูนะครับ ทีนี้มาดูตัวแพงสุดเลยของเบอร์เกอร์คิง ตัวนี้จะเป็น Angus XT Steakhouse นะครับ 2 ตัวหลังนี่จะเป็นย่างด้วยเปลวไฟนะครับ โอ้โหพอแกะออกมาแล้วรู้สึกถึงความพรีเมียมที่แตกต่างเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเห็นถึงความพรีเมียมเห็นถึงความแตกต่างไหมฮะ เริ่มจากขนมปังก่อนเลย ขนมปังนี่เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ขนมปังจะดูเหมือนกับโรยเป็นผงๆมาดูน่ากินเลยทีเดียว แล้วก็ตัวเนื้อ อย่างแรกเลยที่สังเกตเห็นได้ว่าราคาแตกต่าง เนื้อความหนาก็แตกต่างกันด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือชีสเยิ้ม แล้วก็เหมือนเดิมก็คือยังคงมีผักแล้วก็ยังคงมีข้างในเนี่ยเป็นผักแล้วก็เป็นไอตัวมะเขือเทศแล้วก็จะมีที่เป็นหอมใหญ่มาด้วย ดูแพงแล้วก็ดูหนักมากเลย รู้สึกว่าดูน่ากินสุดเลยนะครับ มาถึงรอบที่ 3 แล้วนะครับ เราจะเริ่มเรียงจากตัวถูกสุดกันก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวของ แมคโดนัลด์ ที่ถูกที่สุดนะครับ ก็เป็นเนื้อ2ชั้นเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อวัว2ชั้น เขาราดซอสมาด้วยนะครับซอสไหลออกมาก่อนมาชิมกันก่อนเลยดีกว่า มีกลิ่นตัวซอสนี่จะมีกลิ่นฉุนของมัสตาร์ดแล้วก็ตัวเนื้อหอมมากเลยแต่ว่าเหมือนกับเขาจะไม่ได้ใช้วิธี ย่างด้วยเตาถ่านมันก็เลยไม่มีกลิ่นไม่ได้มีกลิ่นไหม้อะไรเบอร์นั้นเนื้อเขาจะทำออกมาค่อนข้างแห้ง อร่อยครับถือว่าอร่อยไม่ได้มีกลิ่นเนื้อแรงๆอย่างที่คุ้นเคยหรือว่าไม่ได้มีกลิ่นเนื้อแรงๆอย่างที่คิดไว้เลยนะฮะ มาต่อกันด้วยตัวที่2นะครับของ คาร์ล จูเนียร์ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโปรดของผมเลยนะครับผมชอบมากเลยนะฮะ คาร์ล จูเนียร์ ก็เป็นเนื้อเหมือนกันแล้วก็มีเบคอนอย่างที่บอกไปว่าเขาบอกว่าเป็นเบคอนไก่นะไม่ใช่เบคอนหมูนะครับเพราะฉะนั้นมาชิมกันเลยดีกว่า ตัวนี้ผมชอบที่เขามีสไตล์ตรงที่รสเข้มข้น แล้วก็มีไอ้หอมทอดอ่ะหอมที่เขาเอาไปชุบแป้งแล้วทอดแล้วก็สอดไส้เข้ามาตรงในชั้นของ burger นะฮะ ตัวนี้แพงขึ้นอีกประมาณ50 บาทสิ่งที่แตกต่างที่สัมผัสได้อย่างแรกเลยก็คือ กลิ่นเนื้อที่เขาย่างเนี่ย มันมีกลิ่นหอมของเตาถ่านแบบนั้นน่ะมีกลิ่นไหม้ของถ่านเขา ย่างมาได้ค่อนข้างจะชุ่มฉ่ำนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคือเนื้อมันไม่ได้แห้งเหมือนกับตัวเมื่อสักครู่ตัวแรกที่เราชิมไปตัวนี้มันยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่ในตัวเนื้อนะฮะ ตัวนี้นุ่มอร่อยรสชาติเข้มข้น แล้วก็มีไอ้ตัวหอมที่เขาเอาไป ทอดใส่มาให้ตัวชั้นล่างนี้ด้วย ยิ่งเพิ่มความอร่อยเข้าไปใหญ่เลยผมชอบมากเลยรสแบบนี้ฮะอร่อยครับชีสก็เยิ้มเลยนะครับเห็นไหมครับชีสนี่เยิ้มโอ้โหคราวนี้เปิดดูตอนกลางดึกนี่ สงสัยต้องตายไปเลยนะฮะ ผ่านไป2ตัวแล้วนะครับมาถึงตัวที่3สุดท้ายอันนี้ถือว่าศึกหนักนะครับหนักสุดเลยสังเกตดูจากตาเปล่าเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อเขาจะหนากว่าของ2เจ้าแรกเยอะเลยนะครับแล้วก็บนขนมปังเขาก็จะมีโรยเกล็ดๆมาด้วย หอมกลิ่นไหม้ของเตาถ่านแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรามาชิมเลยดีกว่าครับ จริงๆเขาเป็นชั้นเดียวแหละแต่ผมสั่งให้เป็น2ชั้นมันก็เลยแพงขึ้นถึงตั้ง120วัตถุดิบของอันนี้จะ ดีกว่าของ2เจ้าแรก เนื้อหนามากขนมปังเขาจะไม่ได้หนามากเท่ากับ2เจ้าแรกนะครับมันจะดูเลอะเทอะหน่อยๆเพราะว่าสูตรดั้งเดิมของเขาเนี่ยมันชั้นเดียว แต่พอผมเพิ่มมาเป็น2ชั้นอย่างหนาเนี่ยมันกินยากเลยครับรสเขาไม่ได้เข้มข้นอะไรมากนะฮะทำให้เราสัมผัสถึงรสที่เป็นเนื้อได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ คือคล้ายๆกับว่าไอ้พวกเครื่องปรุงอะไรต่างๆมันไม่ได้ไปกลบเรื่องของรสชาติดั้งเดิมของไอ้ตัวเนื้อย่างเขาก็ย่างมาได้ค่อนข้างดีนะแต่ผมติดว่ามันแห้งไปนิดนึงผมชอบให้มันชุ่มฉ่ำหน่อยๆนะฮะ ถึงรอบที่จะต้องสรุปกันแล้วนะครับค่อนข้างจะอิ่มเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวคงจะต้องจัดการที่เหลือกันต่อนะครับผมขอสรุปแบบนี้เลยก็แล้วกันนะครับของ แมคโดนัลด์ อันแรกที่เราชิมกันเนื้อเขาไม่ได้หนามากแล้วก็ราคาเขาถูกที่สุดตัวซอสของเขาเนี่ยจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะก็คือเขาจะผสม มัสตาร์ดลงไปแล้วก็วัตถุดิบอะไรต่างๆก็ดูธรรมดาธรรมดาก็คือเหมาะสมกับราคา170 บาทนะครับส่วนของ คาร์ล จูเนียร์ เนี่ยผมชอบที่เขาเอาหอมไปชุบแป้งทอดแล้วก็ใส่เข้ามาในตัว burger นะครับตัวรสของ คาร์ล จูเนียร์ เนี่ยมันจะออกเข้มข้นขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ตัวของ คาร์ล จูเนียร์ เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เนื้อที่เป็น Angus Beef แต่ว่าเนื้อของเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีไม่ได้แห้งมากเหมือนกับทั้งของ แมคโดนัลด์ กับของ เบอร์เกอร์คิง แต่ก็เข้าใจแหละว่าทั้งของ แมคโดนัลด์ แล้วก็ของ เบอร์เกอร์คิง เขาต้องการจะทำให้มัน ออกมามีลักษณะคือให้มันแน่ใจว่ามันสุกชัวร์ไปไปมาๆเลยกลายเป็นว่า คาร์ล จูเนียร์ สามารถที่จะทำไอตัวเนื้อออกมาได้ค่อนข้างจะชุ่มฉ่ำแล้วก็ขนาดด้วยไซส์ด้วยอะไรต่างๆมันลงตัวพอดีเลยผมถึงชอบ คาร์ล จูเนียร์ นะครับส่วนของ เบอร์เกอร์คิง ตัวสุดท้ายที่เรากินกันก็คือเนื้อเขาจะเป็น angus beef ก็คืออันนี้เชื่อถือได้มันไม่ได้มีกลิ่นเนื้ออย่างที่เราคุ้นเคยหรือว่าไม่ได้กลิ่นเนื้อแรงมากขนาดนั้น คือคนที่ถึงไม่กินเนื้อนะถ้าเอาอันนี้ให้กินแล้วบอกว่ามันไม่ใช่เนื้อเขาก็อาจจะเชื่อได้เหมือนกันนะแล้วก็ตรงเนื้อนี่จะชิ้นใหญ่แล้วก็กินกินไปเนี่ยก็คือรสเขาจะไม่ได้เข้มข้นอะไรมากข้างในก็มีเบคอนหั่นฝอยๆโรยมาด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีตัวหอมน่าจะเป็นหอมที่เขาเอาไปทอดกรอบๆเนี่ยโรยมาด้วยรสก็คือไม่ได้จัดมากขนาดนั้นเป็นการเน้นให้ตัวเนื้อเนี่ยเป็นตัวเอกขึ้นมานะตัวเป็นพระเอกในงานนี้ตัวเนื้อที่เป็นเนื้อย่างบนเปลวไฟจะมีกลิ่นเปลวไฟหอมๆทั้งของ คาร์ล จูเนียร์ แล้วก็ทั้งของเบอร์เกอร์คิงจะมีกลิ่นหอมของย่างบนเตาถ่านแต่ว่าของแมคโดนัลด์ ติดอยู่นิดเดียวว่ามันไม่ได้มีกลิ่นไหม้ของไอ้การย่างแบบเตาถ่านนะก็คงจะเป็นการย่างบนกระทะธรรมดานี่แหละนะครับมาถึงช่วงท้ายแล้วครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนู้นด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ๆหรือว่ามีการอัปเดตอะไรต่างๆออกมาคุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดในเรื่องของข่าวสารสำคัญยังไงแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมบอกให้เพื่อนๆเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กันต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปชิมอะไรเราจะรีวิวอะไรเราจะมีอะไรมาแนะนำคงจะต้องติดตามกันต่อไปวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับผม